สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 29 ตุลาคม 2024 วันนี้Fear and Greed Index 72 เหมือนเมื่อวาน คลิปนี้มี 2 กาวมาเล่าสู่กันฟัง 2 กาวที่สำหรับบางคนเนี่ย รู้สึกขนลุกนะขนลุกเพราะอะไร พูดถึงกาวแรกก่อน สัปดาห์ที่แล้วถ้าใครจำได้ เราพูดถึงคุณยอนแวนเอก CEO ของบริษัท VanEck ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าว Fox Business ในการให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณยอนแวนเอกบอกว่า Bitcoin ในปี 2050 จะไปแตะ 2.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เป้าแรกที่แกเห็นคือแกเห็น Market Cap ของ Bitcoin ไปอยู่ครึ่งหนึ่งของ Market Cap ของทองคำและถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้น แกมองว่าราคาของ Bitcoin จะไปแตะ 350,000 ดอลลาร์สหรัฐนะแกไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่แกเห็นภาพเป้าแรกเนี่ยมาก่อนนะครับ ทีนี้แกบอกว่าสูตรการคำนวณหรือสมการที่คำนวณออกมาเนี่ยมาจากนักวิเคราะห์ของ VanEck เป็น Head of Digital Asset Research ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ Head of Digital Asset Research คุณ Matthew Siegel ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าว CNBC ในการให้สัมภาษณ์เนี่ยเพื่อน คุณ Matthew Siegel เปิดประเด็นคล้ายๆบอสนะออกมาพูดมันว่าในปี 2050 เนี่ย ผมเชื่อว่า Bitcoin จะไปแตะประมาณ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผมเห็นหลายประเทศเข้ามา adopt Bitcoin เข้ามาถือ Bitcoin ไว้ในงบดุลของประเทศ แต่สิ่งที่แกพูดแล้วทำให้คนหัวลุกเนี่ย คือแกบอกว่า ปีนี้ 2024 เนี่ย BRICS เพิ่มสมาชิกอีก 6 ประเทศนะและสมาชิกในประเทศของ BRICS ทั้งหมดตอนนี้ถ้ารวมกันเนี่ย GDP สูงกว่ากลุ่มประเทศสมาชิก G7 นะครับ นอกจากนั้นแล้ว 3 ใน 6 ประเทศที่เพิ่งเข้ามาจอย BRICS เนี่ย เป็น 3 ประเทศที่ตอนนี้กำลังขุด Bitcoin ด้วยงบประมาณและการสนับสนุนของรัฐบาลในประเทศนั้นๆ 3 ประเทศเนี่ยมีทั้งเอธิโอเปีย มีทั้งอาร์เจนตินา และก็ UAE นะครับ ซึ่งเอธิโอเปียเนี่ย 2-3 ปีที่แล้วผมเคยอ่านข่าวในช่องนี้ ข่าวที่บอกว่าเอธิโอเปียแบน Cryptocurrency แต่มาวันนี้เอธิโอเปียปลดล็อกแบน ปลดล็อกไม่พอ เขาสร้างกฎระเบียบที่ชัดเจน และรัฐบาลบอกขอเอาด้วย ขอขุดด้วย ขอสะสม Bitcoin ด้วยนะครับ อีกประเทศคืออาร์เจนตินา อาร์เจนตินาหลายคนน่าเห็นข่าว คุณ ฮาเวียร์ มิไลประธานาธิบดีคนใหม่ของอาร์เจนตินาเป็น Bitcoin Maxi นะท่านถอดแบบทุกอย่างมาจากเอลซัลวาดอร์และต้องการเจริญรอยตาม ท่านนายิบบุกิลีนะตรงเนี้ยไม่มีอะไรน่าเซอร์ไพรส์ ประเทศที่ 3 คือ UAE UAE นี่แน่นอนเป็นบ้านหลังที่ 2 ของพี่ตี CZ แล้วก็เป็น Headquarter ของคริปโตโปรเจกต์หลายต่อหลายโปรเจกต์หลายต่อหลาย Exchange Headquarter อยู่ที่ ดูไบอยู่ที่ UAE นะครับ เพราะนั้น นี่หรือเปล่าคือเหตุผลที่ลุงทรัมป์เนี่ยออกมาบอกว่า ผมต้องการให้สหรัฐอเมริกาเป็นที่หนึ่งทั้งด้านการขุดทั้งด้านศูนย์รวม อุตสาหกรรมคริปโตหรือเปล่า เพราะที่ปรึกษาของลุงทรัมป์ระดับหัวกะทิที่ทำงานกับลุงทรัมป์เนี่ยเขาต้องมากระซิบแล้วว่าท่านครับ ถ้าท่านไม่รีบเนี่ย เรามีโอกาส กลับไปใส่รองเท้าคาวบอยแล้วก็กลับไปขี่ม้าก็ได้ เพราะตอนนี้ หนี้สาธารณะเรา 35 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับท่าน ลุงทรัมป์เลยบอกว่า ในอนาคตเราจะต้อง เก็บ Bitcoin ไว้ในทุนสำรองของประเทศ นี่คือเหตุผลหรือเปล่า นะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจและบางคนมองว่าน่าสนใจกับเรื่องตะกี้เนี่ยเพื่อนๆ คือข่าวของ Emory University มหาวิทยาลัย ชั้นนำในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้กลายเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในสหรัฐอเมริกา ที่เข้ามาถือ Bitcoin ETF มูลค่าประมาณ 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไร ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย คำว่า endowment fund หรือ endowment เงินบริจาคกองทุนบริจาคของมหาลัยเนี่ย มันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์มากเพื่อนๆ มันเป็นหน้าตาของบริษัท มันเป็นเรื่องที่หรือหน้าตาของมหาวิทยาลัย มันเป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยเนี่ยคุยทับกันว่า endowment ของเรากองทุนของเราเนี่ย มันมีงบประมาณเท่าไหร่ มันพอร์ตมันโตเท่าไหร่ เพราะเงินที่เข้ามาในกองทุนเนี่ยเพื่อน มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเชิดหน้าชูตาว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้รับบริจาคจากศิษย์เก่าเท่านี้ ได้รับบริจาคจากบริษัทห้างร้าน ดังๆเท่านี้ และเงินที่เขาได้มาเนี่ย มันก็มี trustee ในการ ดูแลในการบริหารการเอาไปลงทุน บางกองทุนลงทุนกับ S&P 500 บางกองทุนลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ แต่วันนี้ Endowment Fund ของ Emory University เขาเข้ามาลงทุนกับ Bitcoin ETF และการที่เขาจะเข้ามาลงทุนกับ Bitcoin ETF ได้ก่อนที่เขาจะเซ็นเช็คได้เนี่ย นึกภาพบรรยากาศของมหาวิทยาลัย นึกภาพ กลุ่มคณบดีจาก เศรษฐศาสตร์ ภาควิชาการเงิน risk management พละโบราณคดี ทุกคนต้องประชุมกัน พร้อมกับผู้บริหาร ก่อนที่เขาจะตัดเช็ค 16 ล้านให้ไปลงทุนกับ Bitcoin ETF และ Emory University เนี่ยเพื่อนเขาไม่ใช่มหาวิทยาลัยที่แบบ เล็กๆ เพิ่งเปิด เขาเปิดมาตั้งแต่นี่นะครับ ปี 1836 เปิดมา 188 ปี ศิษย์เก่าที่จบออกไปเนี่ย เป็นทั้งสส สว สจ นายพล อดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์เคยสอนที่นั่น การที่เขา เอาชื่อเสียงของเขาเอาประวัติศาสตร์ของเขา มาเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแต่วันนี้เขาเลือก Bitcoin ETF เพราะนั้นไอ้ตัวเลขที่เขาบอกว่า Bitcoin ในปี 2050 จะไปแตะ
Word on it, so
2.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
one doubts whether she truly understands it.
วันนี้มันอาจจะดูกาวๆดู
But to your question about the correlations, the most significant long-term correlations for Bitcoin are
เหมือนฝันกลางวัน แต่ถ้าเรานึกถึงความเร็วใน การ adopt ใช้ Bitcoin ใน การเข้ามาลงทุนกับ
a negative correlation with the US dollar
Bitcoin ETF หลัง จาก Bitcoin เพิ่งเกิดมา
and a positive correlation with money.
15 ย่าง 16 ปีเนี่ย มันเริ่มนึกภาพออกมันเริ่มเห็นแสงสว่าง เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม